สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน The GRANDLINE MEN นะฮะ Ver 17 นะฮะ กับตัวของ Killer นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน A มันจะมี 2 เวอร์ชันเป็น A กับ B นะฮะ ตัวนี้เป็น Killer อันนี้คือหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้างนะฮะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า <coughs> ตัวในกล่องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี่มาเป็นแบบนี้ มาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ แต่ว่าแยกมาเป็นมีครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็ฐานนะฮะ 3 ช่องแบบนี้ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่า ตัวฐานจะเป็นวงรีสีดำทึบเป็นปกติเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นครึ่งล่างนะฮะ ตัวครึ่งล่างก็คือจะเป็นกางเกงเหมือนกางเกงยีนแต่ว่ามีไฮไลท์สีนะฮะเนี่ยฟอกสีมาแล้วเรียบร้อยข้างหน้า แล้วก็ตามร่องข้างบนอย่างนี้ ตัวผ้าคาดเอวจะไม่มีไฮไลท์ข้างหลังไม่มีไฮไลท์ ตัวฝักดาบมีข้างเดียวนะฮะ ไม่ได้ไฮไลท์เหมือนกัน โทนจะมาเป็นออกสีฟ้านะฮะครึ่งล่างแบบนี้ ส่วนครึ่งบน <coughs> ครึ่งบนนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ไม่ได้มีใบดาบมาให้หรอ โอ้ตลกว่ะ เออว่ะ อันนี้ไม่มีใบดาบมาให้อะฮะ ก็คือจะมาเป็นชุดเหมือนใส่สนับมือแต่ไม่มีใบดาบ แล้วทำไมถึงไม่มีใบดาบ แล้วใบดาบหายไปไหน <laughs> ผมดู มันไม่มีใบดาบเนอะ แล้วใบดาบไปไหนเนอะ <laughs> อ่ะ อันนี้นะฮะ Killer นะฮะ ก็จะมาในชุดเป็นเหมือนเสื้อสัญลักษณ์ของเขาเองนะฮะ เป็นตาสัญลักษณ์ของเขาเองเนอะ ใช่อ่ะ ใช่ แล้วก็เป็นผมยาวสีเหลืองนะฮะ เป็นซูเปอร์ไซย่า3นะฮะ แบบนี้ ไม่ใช่ ใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะฮะ ลงสีได้เป็นเรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้มีเลอะอะไรมากมาย ตัวแขนเขาเนี่ย ข้างนี้ก็จะมีแบบเป็นเส้นเลือดตะปุตตะปัดตะปุตตะปุตตะปุตตะปุดปูดขึ้นมาหมดเลย นี่ อีกข้างหนึ่งจะเป็นปกตินะ ไม่ได้มีเส้นเลือดนะครับ ตัวชุดเนี่ยก็จะดูบึกบึกบึนบึนนะฮะ ไม่มีไฮไลท์ส่วนสีตรงไหนเลยนะ โอเค เรามาประกอบก็ง่ายๆฮะ ครึ่งบนครึ่งล่าง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบรูลงไป ถ้ายืนเองเนี่ย ยืนได้นะฮะ ค่อนข้างอ่ะ ยืนได้ปกติเลย นี่ ไม่ต้องใส่ฐานก็ได้นะฮะ แต่ว่าเพื่อความมั่นคงเราก็ใส่ฐานเพิ่มเข้าไปด้วยแล้วกัน นี่ ชุบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Killer นะฮะ ในภาคของวาโนะนะฮะ ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่มีดาบ เอ๊ะหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้ว มันต้องมีดิ จริงๆแล้วมันต้องมีใช่ไหมฮะ นี่ แต่ว่าเวอร์ชันนี้คือไม่ได้ทำตัวดาบมาให้นะฮะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอเค อันนี้ก็เป็น The Grandline Men นะฮะ DXF นั่นเองเวอร์ 17 ทีนี้ความสูงเนี่ย ตัวนี้มันอยู่ที่ 18 เซนนะฮะ นี่จากฐานตรงนี้ถึงปลายหัวตรงนี้อยู่ 18 เซนก็จะเป็นปกติของ DXF ของเขาอยู่แล้วนะฮะ ลายเส้นประมาณนี้แหละนะฮะ ลายความสูงก็จะอยู่ 17-18 เซนประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับ The Grandline Men Wanokuni Ver 17 นะฮะ ออกมา 17 เวอร์แล้ว มันยังไม่หยุดเลยนะฮะ ออกมาเรื่อยๆเลยตัวนี้ ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกัน วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ